บสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่ผมเชนอันยายเกมมิ่งซึ่งวันนี้ก็จะมา เล่นเกม Minecraft กันอีกแล้ว ซึ่งความจริงผมถ่ายไปแล้วอะรอบนึงอะแต่คลิปมันหายอะ
คนที่เขาพูด ว่าคนอย่างเราจะเป็นที่พึ่งให้ใครได้
ถ่ายไม่ได้นะ คือคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็อย่าง
ผมได้ไปบุกตะลุย Nether นะ
ยิ้มสู้เพราะสิ่งที่เราสูญเสียมันน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราทำได้
นั่นแหละ ซึ่งแล้วผมก็เจอหมู่บ้านไปแล้วด้วยนะ อยู่บริเวณทางนู้น แล้วผมก็ได้สร้างหมู่บ้านในประตู Nether แล้ว ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทุบป้ายไปทาง เออ ลืมไป มีฟาร์มด้วยนะ มีฟาร์ม มีฟาร์มซาส โอ้ย ขึ้นไม่ได้วัวหลบ หลบหน่อย อียะโอ้ย วันนี้จะขึ้นได้ไหม โอเค แล้วก็มีฟาร์มแครอทนะ เดี๋ยวผมขอทุบตรงนี้ไปเลยละกันหมู่บ้าน เอ็น บี ซี อ่าแล้วเราก็เขียนว่า แล้วเราก็เขียนว่า ตุ๊ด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 อ่า เขียนมั่วๆไปนี่แหละ ไม่รู้จะเขียนอะไร นะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะทำการไปขยายพันธุ์ เอ็น บี ซี เพิ่มเติม เพราะว่าเราก็มีฟาร์มแครลงแครอทแล้ว นะ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวขอทุบแครอท เดี๋ยวเราจะปลูกพืชเพิ่มเติม อ่า ทุบแครอท นะ ซึ่งวันนี้ ขอให้ คลิปนี้ ทำได้ด้วยเถอะนะ ขี้เกียจถ่ายใหม่แล้วนั่นแหละ ไม่รู้จะคิด เอิมทำอะไรแล้วนะ ขออันนี้ให้ได้ก็พอ นะ ขี้เกียจถ่ายคลิปแล้ว อ่ะ ดีนะซีรีส์นี้ผมไม่ต้องตัดต่อ ถ้าตัดต่อมันก็คง นะ นั่นแหละ โอเค เอิมชึบชึบคลิปนี้ไม่รู้จะนานหรือสั้นหรือยังไงหรืองุ่นอย่างมันนี่อย่างนี้อย่างนี้ พูดไม่รู้เรื่องเลย โอเค แครอทเรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย เรามีแครอทนะ เออเรามีแครอทเพิ่มเติม อ่า โอเค แล้วผมก็แบบ มีของจะอวด นี่ diamond แล้วก็มีห้องเอนชง enchant ครบแล้วนะ ซึ่งก็ไม่ได้ถ่าย ช่างมัน ดูคลิปที่แล้วทำอะไรไปโคตรเยอะนะ เอิม ขอเตียงไปหน่อยดีไหม ไม่ต้องไม่ต้อง ขอ cobblestone ผมยังไม่มี ผมยังไม่มีฟาร์มแกะเลยนี่นะ สวยแล้ว แล้วเราจะเอาขนแกะจากไหนทำเตียง เออกุ๊ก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 กู แถวนี้มีแกะบ้างวะ อ๋อผมเลยไปแกะมันเกิดเยอะเกินจนในกล่องผมมีกล่องสักกล่องนึงนะนี่ขนแกะเยอะเดี๋ยวผมขอไปอุ้ยผมขอไปหยิบขนแกะก่อนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะได้ครับเตียงทีเดียวด้วยโอเค โอเคเตียงประมาณนี้น่าจะพอนะครับ ใช่ไหม ใช่ โอ้แล้วก็จะมืดแล้ว นอน ฟิว ฟิวโอเค เรารีบไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ดีกว่า นะ ชึบ เราทำการมาหมู่บ้านเอ้ยมาเนเธอร์ก่อน ผมถือเตียงไว้แล้วไม่นะ ผมอย่าวางเตียงก็พอ อย่าวางเตียง ในเนเธอร์ นะ เร็วเร็ว เร็ว map reload เร็วๆสิเออ ถืออย่างอื่นถืออย่างอื่นถืออย่างอื่น โอ้เกือบไป นะ ซึ่งหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เนี่ยทางไปอยู่ทางไหนคือมันโหดมาก นะ เสียงหนังดังไปหน่อยขออภัยด้วย อ่าให้เรามาทางนี้ ตรงนี้เราต้องวิ่งว่ะท่านผู้ชม แต่ขอกินขนมปังก่อนจะได้วิ่งได้ แงนไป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  ไปสุดชีวิตโอเครอดละ เพราะมันมีแก๊สอยู่หรือปลากระโพนั่นแหละ นะ โอเคให้เราเดินมาอย่างนี้เลี้ยว นะแล้วก็เลี้ยวอ่า หวังว่าตอนนี้ด้านนอกจะยังไม่มืด มันจะมืดได้ไงหรอกโอ้ยเราเพิ่งนอนไป โอเค ปักทอส จุ๊บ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  โอ้ตัวอะไรอ่ะโอ้เชิด ซอมซอมบีไฟ piglin เอ้ยไม่ใช่ ไอไออะไรอ่ะ piglin น่ะมาได้ยังไงวะ piglin เฮ้ย มาได้ไงวะผมก็ปักท็อตไปแล้วนะ What the fuck ช่างมันเรารีบเข้าไปในประตูนี้เถอะ Piglin ลาเวนตุย ขอยังไม่มืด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 ขอให้ยังไม่มืดขอให้ยังไม่มืดสำหรับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ถูกเผาอ่ะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะรีบ reload สิ รีบ load เฮ้ย เฮ้ย เร็ว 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 โอ้ย reload ชาชิป อือหือ ดีนะมี golem ช่วยชีวิต golem อยู่ใกล้ๆ ก่อนอื่นเราต้องหาจุดกึ่งกลางของหมู่บ้าน ที่ เอ็น พี ซี อยู่เยอะๆอ่ะนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นแถว โอ๊ยทำไมมันแหลกจัง แถวประตูเนเธอร์ เออเออของผมนี่แหละ นะ เอ้ยแหลกแหลก แหลกชิป เป่ง เลย โอเค โอเค ขอหา เอ็น พี ซี ก่อน เอ็น พี ซี มันอยู่แถวไหนกัน What
เปิดใช้พลังงานสำรอง
เออ What อืม เห็นแล้วหนึ่งตัว มันอยู่แถวไหนอ่ะ ขอขึ้นไป ตรงนี้ก่อน เร็ว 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 โอเค ชึบ มันอยู่ โอ้ แถวนั้นเยอะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปอยู่บริเวณแถวนั้น เออ นะ เราจะไปบริเวณแถวนั้น โอเค โอ้ แถวนี้ก็มี โอเค เราวางบริเวณแถวนี้ดีกว่า ชึบอย่างนี้ เอาเตียงมา ชึบ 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 ปึ๊บ โอ้ย อ่ะ ทุบเตียง หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ช่างมันเถอะ ไม่ต้องนับ ชึบ เอิมแล้วก็อย่างนี้ ชึบ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวผิด จับ จับ อ่า โอเค แล้วก็วาง วาง วาง โอ้ เกินมาหนึ่งเตียง ช่างมัน โอเค เอิมเราวางไว้ ชึบ ต่อไปก็แจกจ่ายแครอท เฮ้ย เอ็น พี ซี มาอยู่แถวนี้หน่อยสิ มานี่ เออเออ ให้ตัวนี้ก็ได้ เอาไป อ่ะ แล้วก็ให้ตัวนู้น โอเค เอาไปรักกันเองนะ ต่อไปผมก็ต้องแบ่ง โอเค อย่างนี้ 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 ให้มันได้เยอะๆ โอเค ประมาณอย่างนี้ แล้วก็ แจกจ่าย แจกจ่ายชาวบ้าน สามคน ผู้โชคดี เอาไปครับ โอเค แล้วก็มีใครอีกเอ่ย เราต้องแจกแจกจ่ายคนเยอะๆ อุ้ยแถวนี้มีคน นะ เอาของไป ชุบ อย่างนี้ แล้วก็อย่าง เออ ไม่รับล่ะ เอาไป โอเค ที่เหลือก็รอให้มันผสมพันธุ์กัน ให้มันรักกันอ่ะ ให้มันรักกัน โอเค ยังไม่มีใครรักกันเลยเหรอ เฮ้ย เอ็น พี ซี ไปจุดเตียงหน่อย ไปจุดเตียงอ่ะ เฮ้ย มันไม่รักกันเลยอ่ะ ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวรอสักพักก่อนนะ เดี๋ยวมันก็คงจะรักกันเองนะ เดี๋ยวผมกลับมาทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวเจอกัน ท่านผู้ชมมันเริ่มผสมพันธุ์กันแล้ว ดูดิ เนี่ย very good เยี่ยม มันเริ่มรักกันแล้ว ผมเพิ่มเตียงนะ แล้ว แล้วก็ ผมแบบ ได้พวกเอาบล็อกอาชีพเนี่ย แอบมาวางนะ แล้วอยู่ดีๆมันก็บั๊กหายไปนะ ทำให้มันเหลือกลายเป็นแต่ไอ้พวกเนี้ย เฮ้ย โอ้น้องน้อย นะ โอเค โอ้ยแต่แหลกนะ แต่แหลกข้อเสีย เฮ้ย มี เอ็น พี ซี นี่ด้วย ไหนดูชิ มีชาโมเองช้างอะไร โอ้ my god โอ้ มันรักกัน อุ้ยนอนน้อย
เครือข่ายที่ดีที่สุด
นะ เดี๋ยวในภายหลังเราจะทำฟาร์มพวกหนังสือ ทำฟาร์มนู่นนี่ ทำฟาร์มพ่อนู่นนี่นั่นดุหลายๆตัวเลยนะ นั่นแหละ โอเค ถ้างั้นถึงเวลากลับบ้านของเราหรือยัง หรือยังเอ่ย เอ็น พี ซี นายอย่าเข้าไปนะ
ใน Hilux Revo
โอเค
ให้คุณผ่านได้หมดทุกเส้นทาง Hilux Revo ใหม่พลัง
นะ ซึ่งแถวนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของพวกมัน ตึงตึง นะ ลูก เอ็น พี ซี ไปไหนหมดละ เฮ้ย นายเพิ่งเกิดมานายจะหนีออกจากบ้านไม่ได้ มานี่ เดี๋ยวมันก็กลับหมู่บ้านของมันเองแหละ นะ โอ้โห ลูก เอ็น พี ซี โคตรเยอะ มันต้องมากระจุกอยู่แถวนี้แหละ นะ
สนับสนุนโดย หนึ่งร้อยสิบห้าปี
โอเค
ปุ๋ยยาร่า
โอ้แหลกแหลก
นายจะ
โอเค เดี๋ยวในวันหลังเราเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปอีกสักสองสามคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการไปทำฟาร์มหนังสือนะหนังสือ Enchant หรือสมุด Enchant นะ โอเค เดี๋ยวเราขอกลับโลกแป๊บโลก Nether นะโลก Nether Nether ตอนนี้ Nether แฮ่ Nether โฮ นะ ซึ่งในคลิปหน้าผมสัญญาว่าผมจะสร้างบ้านแล้ว คือแบบผมยังออกรูปแบบบ้านไม่ได้อะว่าจะเอารูปแบบบ้านยังไง นะ เดี๋ยว โกเลม นายมาทำอะไรที่นี่ โกเลม โอ้โอ้ no โอ้ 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 shit อืมอืม อืม โอ้ยโกเลม เราไม่น่า ซ่ากับนายเลย ซ่ากับนาย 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 ซ่ากับนายซ่ากับนายซ่ากับนาย เออ นายกลับไปอยู่โลกนู้นเถอะ เราไม่ต้องการเจอนาย โกเลม จุบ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 ขอวิ่งกลับบ้านสักครู่ นะ ยูฮูเอ้ยอาหารรถ อาหารรถโคตรไวอ่ะ ดูดิ เราวิ่งอ่ะอย่างเงี้ยมันรถไว
เกมนี้ตัดสินแล้วนะครับ
กิน
ใครจะได้
โอ้ย zombie pigman
กับเกมนี้ครับ
เออผมลืมบอกนะมาครับผมมัน bug นะจาก Zombified Piglin มันกลายเป็น zombie pigman โอเควิ่ง
เลยครับ
วิ่ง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 
สามชุด ครับ ชุดละสิบข้อ
โอ้ no no อุ้ยเกือบตก
แรกมันเหมือนกันอยู่แล้ว
โอ้ยลงใจ
ครับผมเอาละครับ
ถ้าตกนี่ตาย
จะได้เล่น
ตายจบชีวิต
นะฮะจะเลือก
ของทุกอย่างหล่นลงลาวา
สามครับ หมายเลขสอง
นอนจีซา
หมายเลขสองเลยครับ หมายเลข
จีจีซาจีจีซาจูจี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 ซาจีจีซา
ยาก ไม่ยากครับพี่อ้นครับ หาคำแรกให้เจอแค่นั้นเองถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับยอดรวมที่นับไว้แล้ว
นะ ออก ยูฮูสวัสดี
พระสงฆ์ต้องอยู่ประจำที่วัดสามเดือน
เดี๋ยว สัตว์เรายังไม่ได้กินข้าวอะไรเลยใช่ไหม
มีคำว่าจำฮะ
เดี๋ยว
ถูกครับ
เราป้อนข้าวสัตว์หน่อยดีกว่า
ไม่มีทางสู้ ถูกครับเอาทรัพย์สินไปวางไว้เป็นหลักประกัน
อ่าปลูกข้าวสักครู่
สิ่งของที่ขาดไม่ได้
จุด
ถูกครับความเร็วในการขับขี่ที่ถูกกำหนดไว้ ถูกครับแบ่งออกเป็นพวกพวก
โอเค
ไม่ใช่ฮะ จำ ถูกแบ่งออกไปอ่ะ จำแนก ถูกครับแปลงกาย
อ่า
จำจำแรงถูกครับ
จึ๊บจึ๊บ
ลอกเลียนแบบให้เหมือนจริง
ไป ไปไกลๆ
จำ
อืม อืม จึ๊บ
ลอกเลียนแบบให้เหมือนจริงจำอวดไม่ใช่
จึ๊บ
ไม่ใช่
จึ๊บ
ขี้หลงขี้ลืม
จึ๊บ จึ๊บ
จำจำจำเสื่อมไม่ใช่
จึ๊บ จึ๊บ
จำไม่ได้ ถูกครับ
จึ๊บ
ยอดรวมที่นับไว้แล้ว
จึ๊บจึ๊บ
มันเป็นจำอะไร จำนวน ถูกครับ
จึ๊บ
ลอกเลียนแบบให้เหมือนจริง
จึ๊บ
ให้มันเล็กกว่าหน่อยจำ
แล้วก็ จึ๊บ
จำเพาะจำแยกจำแนกจำ ไม่ถูกไอ้นี่มาหน่อยอ่ะ
โอเค แล้วก็ ปุ๊บ
จำลอง ไม่ใช่จำลองว่า
ปุ๊บ ปุ๊บ
ตกใจแล้วเนี่ย
ปุ๊บ
จำ
ปุ๊บปุ๊บ
แล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เออจริงจริงๆคือจำอะไร
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ
จำอะไรนะ จำลอง จำลอง จำลองจำลอง
โอเค
เหมือนแบบ เมืองจำลอง
แล้วเราก็ทำการเลี้ยงวัวเพิ่มเต
เก่งมากได้เยอะมากิพี่อ้น
ม
อีกข้อเดียวพี่อ้นได้เต็มแล้วนะ โอเค ครับผมอ่ะทำไปได้เก้าข้อครับสิบแปดคะแนนรวมของเดิมห้าคะแนนเป็นยี่สิบสามคะแนนครับ
หน่อย ครับ
สมาธิพี่อ้นดีมาก ใครตอบได้น้อยนี่บอกเลยนะพี่อ้นมีโอกาสเข้ารอบเลยนะนะครับผมทำได้เยอะพี่กิฟต์
โอเค
ครับ จะเลือกไดฟ์หมายเลขหนึ่งหรือสามครับ
เอา โอเคอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้
สาม สามนะครับ สามครับ
สองตัว
พี่กิฟต์ก็ง่าย เอาจริงๆก็ง่ายเหมือนกับพี่อ้นเมื่อกี้เลยครับ
อืม โอเค
มีสมาธินะครับพร้อมนะครับพี่ครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับไม่มีสิ่งที่ต้องกังวลแล้วคลายกังวลไม่ใช่ข้าม
ขอเลเวลหน่อยโอเค ต่อไปหมู หมู
ผู้ที่ออกแบบงานก่อสร้าง
ขอผสมพันธุ์หน่อยนะ
วิศวกรไม่ใช่ฮะ ออกแบบพี่ วิศวะไม่ใช่ข้าม
ครับ
เสียวซ่านว่าวิว
ครับ
วิวไม่ใช่ฮะ เสียวซ่านว่าวิว
ครับโอเค
ข้ามได้นะข้ามอวัยวะที่เป็นส่วนกลางของระบบประสาท
ครบ ขอเลเวล
สมองถูกครับมีคำว่าศาสตร์ครับ
อ๋อ
หลักฐานที่รวบรวมเอาไว้เป็นตัวเลข สถิติถูกครับ
โอเค
รู้สึกหวาดเสียวมีอาการขนลุกขนพองสยิว
เลเวล โอเค
ไม่ใช่ฮะ
เลเวลหกแล้ว
สยิว หวาดกลัวเขาเรียกสยองถูกครับสนามรบ
นะความจริงผมเลเวลเยอะกว่านี้แต่ไปตายใน
สนามรบ
part ที่แล้ว
สนามไม่ใช่สมรภูมิ
ไก่เหลือแค่สามตัว
สมรภูมิถูกครับ
มันเยอะกว่านี้นี่
ท่าอากาศยาน สนามบินถูกครับ ส่งเสริมคอยช่วยเหลืออุปการะสนับสนุนถูกครับ
เอ้ย ไก่หาย
แต่งตั้งยกย่องให้สูงขึ้น
เอ้ยหรือเป็น
สถาปนาถูกครับไม่มีสิ่งที่ต้องกังวลแล้ว
อันนั้นคือพวกลูกไก่ที่หลุดออกไป
สบายใจถูกครับ ผู้ที่ออกแบบงานก่อสร้างสถาปนิกถูกครับ
เออไม่นะ
เสียวซ่านว่าวิว ส
โอเค
สยองสส
เสร็จแล้ว
สสยิวถูกครับผมครบแล้ว
เชิบ ปะโอ้เจ็บ
ไปของเขาเรื่อยๆนะ
หวังว่าจะไม่มีมอนตรง monster อะไรเข้าบงเข้าบ้านเรานะ
มันหายากนะโน้ตใส่ ทำไปได้หมดครับสิบข้อยี่สิบคะแนนเต็มนะครับผมบวกของเดิมอีกห้าคะแนนเป็นยี่สิบห้าคะแนนครับ
เพราะว่าเรา ไม่ได้ปิดประตู โอเคไม่มี
ผมก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าอะไรนะผมก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าไปใหญ่นะฮะแชมเปญนะ
สับ คนกูเดอคุมตะเปิด โอเคเก็บพวกของผลิตหน่อย
ไปใหญ่แล้วนะครับ เชอร์เบลครับไม่ต้องเลือกอะไรเลยหมายเลขหนึ่งจะเป็นของเชอร์เบลนะครับ
อย่างนี้อืมชับ
อยู่ที่คุณเชอร์เบลแล้วนะครับ
โอ้โห
โจทย์มาตรฐานเท่ากัน
โอ้ my god
ไม่ยากจนเกินไปมีสมาธินะครับ
ของเยอะเกิน
ถ้าพร้อมแล้ว
โอเค
เริ่มครับโจทย์หรือปัญหาที่ตั้งขึ้นเพื่อวัดความรู้
นะโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราจบคลิปกันเลยดีกว่าโอเค
ข้าม ประเด็นที่กล่าวโทษผู้ที่กระทำความผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเก็บ sugar cane แป๊บ
ข้อหา ถูกครับมีคำว่าข้อครับอวัยวะที่แหลมคมใช้เป็นอาวุธในแม่ไม้มวยไทย
นะ เก็บของแป๊บ
ข้อศอก ถูกครับ ประเด็นหรือคติที่เป็นประโยชน์
ชึบ ชึบเจอดึมตึม
การสอบแบบอัตนัย ข้อไหน
ชึบ
ข้อสอบข้อข้อเขียน
ผมมีเลเวลหกมัน enchant เลเวลหกได้ปะ
กฎเกณฑ์ที่ระบุไว้ให้ปฏิบัติตาม ข้อบังคับไม่ใช่ฮะ
แบบผมไม่ต้องเอาขั้นสามอ่ะ
ข้อกฎหมาย ไม่ใช่ฮะ ข้อระเบียบ ไม่ใช่ฮะข้ามได้
เดี๋ยวขอดูก่อน
อาการสงสัยไม่พอใจ
นะ
ข้อสงสัยไม่ใช่ฮะ
โอเค เดี๋ยว เราเอา
ข้องใจ
sugar cane ฝากไว้
มีคำว่าข้องใจครับพูดให้หมดข้อข้องใจ ถูกครับบทบัญญัติที่ถูกกำหนดไว้ตามรัฐธรรมนูญ
ผมจะ enchant หนังสืออะเรามีพอจะมีหนังไหม
ข้อกฎหมาย ถูกครับเรื่องขัดแย้งโต้เถียงกับคู่กรณี
พอจะมีหนังสักสิ่งเลยไหม แฮะ เดี๋ยวเราไปฆ่าวัวก่อน
ข้อคำสั่งข้อขัดใจไม่ใช่ฮะ ข้ามได้ครับ
ฆ่าวัวฆ่าวัว
จุดที่เชื่อมกันระหว่างกระดูก
โอ้ยที่เข้ามันก็ลำบากอยู่นะพังเลย
ข้อศอกถูกครับ โอ้ย
เดี๋ยวผมจะทำประตูแล้ว
หาคำแรกไม่เจอ
นะก่อนอื่นขอฆ่าวัว
ค่อยๆกันนะ
สักหนึ่งตัว
หรือปัญหาที่ตั้งขึ้นเพื่อวัดความรู้
ถ้าไม่ drop ก็สองตัว
ถูกครับ ข้อสอบนะครับ ประเด็นหรือคติที่เป็นประโยชน์
อืม อืม
ข้อคิด
drop แล้วโอเค
ข้อคิด ถูกครับ กฎเกณฑ์ที่ระบุไว้ให้ปฏิบัติตาม
เอาขึ้นไม่ได้ หลบไป
ข้อกำหนดถูกครับ
หลบไป
โอ้เรื่องขัดแย้งโต้เถียงกับคู่กรณี
โอ้ หลบไป เออ
ไอเนี้ยข้อ
ไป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 
ข้อเรื่องขัดแย้งโต้เถียงกับคู่กรณี
ตอนนี้ขอกั้นเป็นหินก่อน เออ ไม่ต้องไม่ต้อง
ข้อ
ครับประตูประตู ประตู เออ ไม้ไม้ไม้
ข้อ
ครับครับครับประตูไม่ใช่ทำอย่างนี้ หยิบไม้ผิด อ่า ประตู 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 ประตู
โอ้แล้วโต้เถียงคู่กรณี
เร็ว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 ทุบ
โอ้ใช่
ทุบทอดออก
กลุ่มนี้ยากนะ
ออกด้านนอก ปิด ปิด
อืม
ปิด ปิด ปิด
คะแนนเป็นยี่สิบสองคะแนน
เกือบไปแล้ว
ครับผมแต่ละคนมีคะแนน
เกือบไปแล้ว
ตอนนี้ครับพี่กิฟต์
เสียงเป็นอย่างนี้เลยนี่
คะแนนพี่อ้นครับมาเป็น
โอ
สามคะแนนน้องเชเบล
เค
มาอยู่อันดับสามมี
เราทำการครับหนังสือมานั่นเองโอ
รอบเชิญด้านล่างครับ เอาเลยเหรอเข้ารอบเลยเหรอ
โอเค
สนุกไหมครับพี่ๆครับ
เออลืม lapis lazuli ไปหรือเปล่า
นะ
ต่างนิดนึงโดยเฉพาะผมว่ายากที่สุดคือการมองเอ่อคือตอนดูรูปภาพแล้วก็แล้วก็ทายเนี่ย
lapis lazuli ขอหนึ่งอันนะครับ
เออเป็นแบบภาพกว้างแบบการดูจอไม่
แล้วก็อย่างนี้ชาดับชาดับตับดาดับดาดับดา
หลังเริ่มใจแล้ว ฝากผลงานอะไรนิดนึง
เออโอ้ย
ก็ตอนนี้ฝากละครนะครับ จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับฝากธุรกิจนะครับ
หนังสือ
Deep by อ้นสราวุธเซรั่มบำรุงผิวหน้านะครับผมก็
โอ้ enchant ไม่ได้
ตั้งใจมากที่จะทำสิ่งนี้นะครับเพื่อทุกคนนะครับ
ต้องเลเวลแปด
แล้วก็ฝากกาแฟด้วยนะครับ Active Revive Active นะครับผมนอกนั้นก็ติดตามกันเรื่อยๆครับผมในไอ
ได้อะไรอ่ะ อู้ อัน เลเวลแปด
จี ครับผม
อ่าแล้ว
ต้องการเลเวลแปด
ฝากผลงานได้ครับเชเบลครับ
ไม่มีเลเวล
เฮ้ย
ช่างมัน เอาเก็บ เก็บ เดี๋ยว อย่างนี้ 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 เอาเนื้อมาเผาหน่อย ไม่มีเนื้อกิน ตืดึมตืดึมตึมซึ่งในนี้ก็จะเป็น บล็อกทาน โอเค โอเค เดี๋ยวเราจบคลิปกันเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยูฮู